ลงไปตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหนคะพี่
สายตรวจเองเนี่ยรู้สึกว่าจะเจอเพื่อนเขาคนหนึ่ง ก็พยายามจะถามข้อมูลแต่ก็ไม่พูดอะไร เพียงแต่มาเขียน ในสมุดของสายตรวจ
เลยนะ
พยายามจะสอบถามในรายละเอียดเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้รับความร่วมมือเท่าไหร่อาจจะกลัวความผิด ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวกำลัง ทางเพื่อน ของคุณแตงโมเนี่ยกำลัง ประสานเข้ามาเพื่อจะมาให้ปากคำน่าจะเป็น ภายในวันนี้ครับ
เท่าที่ดูลักษณะของ การให้ปากคำเมื่อคืนหลังจากที่พอคุณแตงโมเนี่ยได้หายไปจากเรือเนี่ยค่ะคือคนเขาก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันหายไปไหนอะไรเงี้ยคือตอนนี้ตำรวจมีข้อมูลตรงไหนที่มันพอจะเป็นประโยชน์ต่อการค้นหาบ้าง
คือทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนเลยตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบแต่ กู้ภัยมูลนิธิต่างๆที่มาช่วยกันหาคือตำรวจรับแจ้งเนี่ยก็ประมาณ5 ทุ่มแล้วนะครับรับแจ้งปุ๊บก็ติดไปถึงที่เกิดเหตุทันที ครับก็พยายามจะสอบถามในรายละเอียดเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้รับความร่วมมือเท่าไหร่เพราะคงลักษณะคงตกใจหนึ่งแล้วก็อาจจะกลัวความผิดอะไรประมาณนี้ครับก็เลยยังไม่ค่อยได้ข้อมูล ก็ถามครับ
ค่ะ แล้วกับที่ ก็คือเมื่อเช้าเนี่ยแม่ของคุณแตงโมมาลงบันทึกเป็นลงบันทึกประจำวันไว้แจ้งความคนหาย
ใช่ครับก็มาแจ้งว่า รับทราบว่าลูกสาวตกน้ำก็มาแจ้งความให้ตำรวจช่วยติดตาม ครับ
ค่ะ
หาตัวแล้วก็สืบสวนในความเกี่ยวข้องกับคดีอย่างไรครับ
คือก็มีคนตั้งข้อ สังเกตข้อสงสัยว่าเมื่อคืนเนี่ยหลังจากที่เพื่อนผู้จัดการได้แบบมาให้ปากคำได้ให้ข้อมูลกับตำรวจเบื้องต้นแต่ทางตำรวจก็ไม่ได้มีการ ควบคุมตัวไว้หรือว่า
ไม่ใช่ครับยังไม่ได้พบใครเลย
อ๋อไม่พบใครเลย
ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเจอแต่พยานแวดล้อม
ค่ะ
เจอแต่พยานแวดล้อมก็คือพวกมูลนิธิต่างๆที่ให้ข้อมูล สายตรวจเองเนี่ยรู้สึกว่าจะเจอเพื่อนเขาคนหนึ่ง ก็พยายามจะถามข้อมูลแต่ก็ไม่พูดอะไรเพียงแต่มาเขียน ในสมุดของสายตรวจให้ว่าแตงโม
ชื่อ
ครับ
หาย
ครับแล้วก็ลงเรือไป เหมือนจะไปค้นหาเพื่อนต่ออะไรประมาณนี้
หายไปเลย
ครับ
มีการตรวจสอบเรือไหมครับว่ามีเป็นมีการดื่มสุราหรือว่ามีการแบบใช้อะไรบนเรือ
อันนี้เดี๋ยวจะอยู่ระหว่างการสอบสวนต่อไปครับครับ
เท่าที่ข้อมูลที่ได้มีการตรวจสอบณตอนนี้เนี่ยผู้กำกับก็คือเรือลำสปีดโบ๊ทลำนี้เขาต้นทางเนี่ยเขามาจากตรงไหน เพราะว่ามันจะต้องดูระยะทาง
อู่ที่จอดเนี่ยอยู่ตรงข้ามท่าน้ำนนท์ ครับ เห็นบอกว่าเป็นอู่เดี๋ยวนะฮะ TNT ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ข้อมูลได้มาอย่างนั้นก็เห็นว่าฝากจอดไว้ตรงนี้ ก็เดี๋ยวกำลังตรวจสอบอยู่ครับ
คือเรือฝากจอดไว้ที่นี่แต่ว่าคือเมื่อคืนเนี่ยสปีดโบ๊ทลำนี้เนี่ยขับมาจากตรงไหนยังไม่ทราบเส้นทาง
ครับครับ ยังไม่ทราบเส้นทางครับก็เดี๋ยวรอสอบปากคำช่วงบ่ายครับ
ค่ะคืออาการเท่าที่แบบว่าฟังเพื่อนเขาเล่าอาการเท่าที่ดูจาก ที่สื่อไลฟ์สดหรือว่าบรรยากาศ คืออาการของเพื่อนที่แบบ ค่อนข้างที่จะให้การวกไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยคือ อันนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของแตงโมด้วย
ก็น่าจะประมาณนะครับยังไม่ทราบครับครับไม่ทราบว่าเขาไปทำอะไรกันมาแต่รู้ว่ามาลงเรือเล่นกัน อาจจะไปดื่มกันที่ไหนหรือเปล่าอย่างนี้ยังไม่ทราบ
แต่ก็คือเมื่อคืนก็คือทางตำรวจไม่ได้เจอตัวเพื่อนหรือไม่ได้เจอใครเลยไม่ได้มี
ครับ ยังครับครับครับ เจอเขาอย่างที่บอก
ควบคุมตัวไว้
ครับครับ
มันก็เลยยากต่อการที่จะมาตรวจหา
ครับ
แอลกอฮอล์
ครับครับครับ
แล้ววันนี้เจ้าตัวทั้ง5คนนี้เขาก็ยินดีที่จะมา
ใช่ใช่ครับ
ให้ปากคำ
ครับครับ
แล้วตอนนี้ผู้กำกับก็คือ ถ้าเกิดมันเป็นไปได้ว่า เขาอาจจะได้ พลัดตกตรงจุดนั้น มันจะทำให้การ คดีมันง่ายขึ้นไหมหรือว่าจะต้องมี
ก็ความชัดเจนตรงนี้เดี๋ยวต้องคุยเขาอีกทีแต่เขาก็ให้การว่าเหมือนไม่ใช่ให้การ คนสภาพแวดล้อมที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันมีคนได้ยินเสียง ว่า โมโมโมเหมือนเรียกหาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยก็ แต่ความหมายก็น่าจะเป็นจุดเกิดจากตรงนั้น ครับครับ
แล้วอู่เรือ
ตรงท่าน้ำตรงวัดปากน้ำ
ค่ะแล้วอู่เรือตรงที่เขาเอาเรือไปฝากเนี่ยคือ
อยู่ตรงข้าม
มันมีกล้องมีอะไร
อ๋อตำรวจก็ไปดูอยู่ครับครับ
ก็จะได้เห็นว่าตอนขึ้นเรือมา
ครับ
ลงเรือถ้าหากจะลงเรือตรงจุดนี้
ครับ
ก็จะมีครบกี่คนอะไร
ครับ